สัญชาตญาณกับความกลัวจะบอกความแตกต่างได้อย่างไร คุณรู้ความแตกต่างระหว่างสัญชาตญาณและความกลัวได้อย่างไร หรือพูดอีกอย่างคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณกำลังเลือกถูกในการเดินทางสู่การใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เรามักจะต่อสู้กับกำแพงทางอารมณ์ ที่แสดงถึง safe zone ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราโหยหาบางสิ่งมากกว่าที่เรามีอยู่ ตระหนักว่าก่อนที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด มักมีความไม่มั่นคงและความสงสัยในตัวเอง และความกลัวเกิดขึ้น นี่คือสาเหตุที่บางครั้งสิ่งต่างๆแย่ลงก่อนที่จะดีขึ้น การก้าวกระโดดจากช่วงหนึ่งของชีวิตไปสู่อีกช่วงหนึ่ง อาจทำให้คุณรู้สึกประหม่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณไม่รู้ว่านั่นคือความกลัวหรือสัญชาตญาณ นี่คือ ห้า วิธีที่คุณสามารถเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจว่าความกลัวหรือสัญชาตญาณอยู่ในการควบคุมหรือไม่ หนึ่ง คุณรู้สึกกว้างขวางหรือถูกจำกัดหรือไม่ คุณรู้สึกตื่นเต้นหลงใหลและเปิดรับความเป็นไปได้ของการก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ หรือคุณรู้สึกติดกับดักติดขัดและถูกจำกัด หากคุณรู้สึกเปิดกว้างและกว้างขวาง สัญชาตญาณของคุณจะแสดงให้คุณเห็นเส้นทางที่ถูกต้อง แม้ว่าความกลัวจะยังคงพยายามทำให้คุณรู้สึกตัวเล็กและไร้พลัง สอง คุณรู้สึกสนุกสนานหรือวิตกกังวลหรือไม่ หากคุณรู้สึกสงบและมีความสุขเมื่อคุณคิดถึงสถานการณ์นั้น สิ่งนั้นจะถูกผลักดันจากคำแนะนำโดยสัญชาตญาณของคุณ เสียงภายในของคุณจะไม่นำคุณไปสู่ประสบการณ์วิตกกังวล หากคุณรู้สึกวิตกกังวลหรือคับข้องใจเมื่อนึกถึงสถานการณ์นั้น นั่นคือความกลัว สาม รู้สึกรักหรือมืดมนและหนักหน่วง รับรู้ว่ารักเท่านั้นที่มีจริง แม้ว่าจะมีความกลัวที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชีวิตและความตาย ความกลัวทางจิตใจเป็นเรื่องราวที่เราสร้างขึ้นในหัวของเราเอง ตัวอย่างเช่น หากคุณนอนหลับอย่างปลอดภัยในถุงนอนในเต็นท์มีซิป ในขณะที่จินตนาการว่ามีหมีกำลังไล่ตามคุณ นั่นคือความกลัวทางจิตใจ ความกลัวทางใจนั้นมืดมนและหนักอึ้ง และไม่ได้รักเลย หากคุณรู้สึกสับสนในช่วงเวลานี้ให้ถามว่า ความคิดนี้รักหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ให้ท่องมนต์ที่ว่า ความรักเท่านั้นที่มีจริง สี่ มันติดอยู่ในใจหรือหัวของคุณ หากคุณคิดมากเกี่ยวกับสถานการณ์หรือวิเคราะห์ผลลัพธ์มากเกินไป สิ่งนั้นมาจากหัวคุณ และเป็นไปได้ว่าสิ่งนั้นเกิดจากความกลัว เมื่อคุณรู้สึกถึงผลลัพธ์ ความรู้สึกและขับเคลื่อนของอารมณ์เหล่านั้นออกมาจากใจของคุณ ห้า คุณรู้สึกถูกดึงหรือผลัก เคล็ดลับนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะรู้ว่าความกลัวหรือสัญชาตญาณกำลังนำทางคุณอยู่หรือไม่ หากคุณรู้สึกถูกดึงให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะความหลงใหล ความปรารถนารัก หรือความปรารถนาในใจ นั่นคือสัญชาตญาณ และขับเคลื่อนคุณไปในทิศทางที่ถูกต้อง หากคุณรู้สึกกดดันราวกับว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่าง หรือหากคุณรู้สึกว่าจำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกคับแคบ พนันได้เลยว่าความกลัวกำลังชักนำความอาละวาดนั้นมาสู่ชีวิตคุณ